หลังกองถ่ายคนหัวครัวนะคะเขาไม่ได้แค่ทุ่มเทเฉพาะแบบพนักงานนะคะ
อ่านั่นแหละเอวบั้นท้ายสะโพก
ก็ดูตั้ง
เอวบั้นท้ายสะโพกเราพาเด็กมาฝึกงานครับ
อ่าน้องฝึกงานได้อะไรบ้างคะ
แลกเปลี่ยนกัน
เอ่อถ้างานไหนมีผู้หญิงผมรับฟรีหมดครับ
ถอด เอาอุปกรณ์ไปเก็บเดินออกได้เลย
แต่วันก่อนใครไปทำนี่รถผมแผลเบ้อเร่อเทอเลยไปโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ความรู้สึกของวันนี้เป็นไงบ้างคะกับการมาเป็นผู้กำกับ
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ
<laughs> คนเราผู้กำกับค่ะ
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
รู้สึก
น้องเขาดูสตรอง
อ่าโอเค
อ่านั่นแหละเอวบั้นท้ายสะโพก
ก็ดูตั้งใจทำงานนะคะ
เอวบั้นท้ายสะโพก ใช่ครับใช่ จริงจังงานครับ
อ๋อ ตั้งแต่ออกกองคนหัวครัวมา กองนี้น่าจะดูเป็นเหมือนกองถ่ายที่สุดแล้ว
เราพาเรียกว่าเด็กมาฝึกงานครับ
อ่า
เนี่ยครับสนิเกอร์กับฟีลลิ่ง กับส้มเนี่ยมาฝึกงาน
มาฝึกงาน
<laughs> ใช่แล้วน้องๆที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยมาสอนงานเราอีกทีหนึ่งอุปกรณ์ก็ยืมมาจาก เด็กมหาลัยครับวิชาก็ขอมาจากมันอีกทีหนึ่งมันคนละศาสตร์ไงคนละศาสตร์ ของเราเป็นแบบกอง
ก็
YouTube แต่น้องเขามีประสบการณ์ทางด้านแบบทำแนวโฆษณาจริงๆมัน
อ่า น้องน้องฝึกงานได้อะไรบ้างคะ
แลกเปลี่ยนกัน
เอ่อถ้างานไหนมีผู้หญิงผมรับฟรีหมดครับ
ยกเว้นเวลาที่เมียมึงออกฉาก
ดีครับพี่เคนผมฝากตัวนะผมฝึกงานอีกสามเดือนพี่ผมได้เยอะเลยวันนี้ ผม
อะไรนะอันนี้คือมาฝึกงาน
มาฝึกงานพี่
อันนี้เอ่อ
เขาเป็นประจำ
ประจำอันนี้ฝึกงานโอเค
ขอบคุณนะพี่ผมได้เยอะเลย
นี่ไงอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ขอบคุณนะคะพี่
ชมทีอ่ะเล่นผ้าใหญ่เลย สักพักหนึ่งพันแค่มันขาล้มใช่ไหม
เออดี
เย้
เฮ้ย
ใช่ไปคืนไป
เออแต่ฉากนี้สวยนะเอาแบบมีเล่นกล้องเล่นกล้องแบบนั้นบ้างก็ได้สวยเลย
ผมตั้งใจทำงานใหญ่เลยอ่ะ
เออดีนะทุกคนตั้งใจทำงานหมดเลยนะ
จริงครับพี่
ยกเว้นแม็กยังไม่เห็นมันจับกล้องเลยอะ
ถือถืออยู่พี่ถืออยู่
แบบ ขนาดพูดมัน
แม็ก
ห้าที
ถ่ายงานเองเนี่ย
วันหลังมึงน่าจะได้นั่งตัดอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เบื้องหลังกองถ่ายคนหัวครัวนะคะเขาไม่ได้แค่ทุ่มเทเฉพาะแบบพนักงานนะคะนี่ ซี อี โอ เขาก็ทุ่มเทเตรียมเขามาเอง
เส้นนี้นี่สิบสองบาทนะน้ำหนักเหรอ
ราคา
ราคานี่สิบสองบาทเลยนะ ถ่ายงานกันเสร็จแล้วนะครับแต่วันก่อนใครไปทำนี่รถผมเป็นรอยก็เพิ่งจะเอาแลมโบมาซ่อมกับพี่หมีที่เพนกวินบอดี้เพนนะครับแล้วก็ตกใจเพราะว่าแผลเบ้อเร่อเทอเลยคิดผมไปไม่กี่พันบาทนะอยากรู้เดี๋ยวผมทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้อย่างแผลเงี้ยพี่หมีสำหรับใครที่มีรถที่รักแล้วมันขีดข่วนไปโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างนี้ซ่อมนานไหมครับเรียกสักเท่าไหร่ครับพี่
อ่ารอยประมาณนี้ครับก็น่าจะใช้เวลาสักไม่เกินสองวัน
ครับพี่
ส่วนราคาซ่อมเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงหรอกครับสักห้าร้อยพันหนึ่งก็ทำได้แล้ว
อ๋อ บางทีหลักร้อยก็ได้เหรอ
ได้ครับ
งั้นผมฝากไว้ก่อนนะพี่นะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ครับครับพี่หมีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ใครแบบว่าอยากจะเก็บรายละเอียดนะครับแนวสีทุกอย่างก็เพนกวินบอดี้เพนเดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ตรงนี้ติดต่อทางเฟซได้เลย
ได้ครับยินดีเลย
ขอบคุณครับพี่หมีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ